ถ้าคุณไม่ได้มีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงอยู่แล้วนะครับ สามารถกินไข่ทุกวันได้ครับ โดยเริ่มจากวันละครึ่งถึง1ฟองต่อวันครับ ทำไมแฟนหมอทีมถึงทานไข่แล้วคอเลสเตอรอลไม่เกินนะครับ หลายคนจะคิดว่าอุ้ยในไข่แดงเนี่ยมีคอเลสเตอรอลเยอะ ในไข่ขาวมีไตรกลีเซอไรด์เยอะ เอ๊ะทำไมผมนะทานไข่วันละ 8 ฟองช่วงลดความอ้วนนะครับ ร่วมกับแฟนก็น้ำหนักลดลงมาผมลง 21 กิโล แฟนลดประมาณ 30 กิโลกว่าๆแล้วจนเราผอมลงและคำถามคือเรายังกินไข่อยู่ไหมเรายังกินไข่อยู่นะครับ เพราะว่าเรารู้ว่าไข่มีสารอาหารเยอะมากเลย แล้วผมก็เขียนไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ เกือบ10 หน้าเลยหนังสือนั้นชื่อว่านั่งเฉยๆหน้าเด็กซะงั้นพูดถึงความลับของไข่พร้อมกับงานวิจัยเด็ดๆเลยนะที่ฝรั่งและคนไทยนะครับทำแล้วผมก็รวบรวมเข้ามาแล้วทำให้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วไข่เนี่ยมันมีประโยชน์มหาศาลแล้วที่สำคัญมันราคาถูกมากเลยครับผมจะบอกเคล็ดลับว่าทำไมแฟนผมกับผมเนี่ยกินไข่แล้วคอเลสเตอรอลไม่เพิ่มขึ้นแถมลดลงด้วยนะครับข้อ1เลยครับคือจริงๆแล้วเนี่ยคอเลสเตอรอลในร่างกายส่วนใหญ่นะครับมันเพิ่มขึ้นจากการสร้างไม่ได้เพิ่มขึ้นจากการกินโอเคครับส่วนหนึ่งมันเพิ่มขึ้นจากการกินแต่มันน้อยมากเลยถ้าเราไปดูนะครับเขาพบว่านะครับมันเพิ่มขึ้นน้อยมากเลยต่อ1ฟองนะต่อ1ฟองต่อวันด้วยนะหมายความว่าถ้าเราทานไข่1ฟองต่อวันคอเลสเตอรอลอาจจะเพิ่มขึ้นแค่4 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรซึ่งน้อยมากแต่สมมุติถ้าคุณเจาะเลือดลงมาแล้วไขมันคอเลสเตอรอลรวมคุณแค่150คุณทานไข่1ฟองต่อวันไปต่อชีวิตไขมันจะเพิ่มขึ้นจากไข่เนี่ยเพียงแค่จาก150บวก4เป็น 154 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรซึ่งน้อยมากเลยนะครับแต่โอเคถ้าคุณไขมันเกิน200อยู่แล้วสำหรับคอเลสเตอรอลรวมการทาน1ฟองก็เพิ่มจาก200เป็น204ถูกต้องไหมครับก็คือเพิ่มเหมือนกันแต่ดังนั้นแสดงว่าคุณไขมันคุณสูงอยู่แล้วดังนั้นปัจจัยที่ทำให้ไขมันสูงไม่ได้เกิดจากการกินเป็นส่วนใหญ่นะครับเกิดจากภายในดังนั้นผมจะมีอีก3ข้อที่จะช่วยให้คุณนะครับสามารถลดคอเลสเตอรอลนะครับกว้างๆได้นะครับข้อที่2นะครับก็คือต้องรู้จักการพักผ่อนอย่างเพียงพอจริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยมันตอบสนองง่ายๆครับถ้าคุณพักผ่อนไม่พอร่างกายก็จะเกิดการอักเสบเรื้อรังแล้วมันก็จะกระตุ้นการสร้างคอเลสเตอรอลขึ้นมาครับดังนั้นถ้าพักผ่อนเพียงพอเนี่ยคอเลสเตอรอลจะค่อยๆลดลงเองอยู่แล้วครับเพราะว่าร่างกายมันอักเสบลดลงนะครับข้อที่3นะครับคือเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยคุณไม่ออกกำลังกายร่างกายนะครับก็จะนำคอเลสเตอรอลจากอาหารเนี่ยไปใช้ได้ไม่หมดดังนั้นจริงๆอย่างที่ผมบอกแล้วว่าคอเลสเตอรอลจากอาหารเนี่ยมันมีแค่ส่วนเดียวเป็นส่วนน้อยเองนะครับดังนั้นแค่คุณออกกำลังกายทุกวันอาจจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นวันละ 5-15 นาทีในช่วงเริ่มต้นนะครับมันก็ช่วยให้คุณเนี่ยคอเลสเตอรอลไม่เพิ่มขึ้นและหลังจากคุณกินไข่เหมือนกันครับผมกับแฟนเนี่ยเราวิ่งตอนเช้าปั่นจักรยานตอนเช้ากันคนละ 5-10 นาทีน้อยมากเลยนะครับแต่ปรากฏว่าในช่วง 7-8 ปีที่ผ่านมาคอเลสเตอรอลเรามีแต่ลดลงไม่เคยเพิ่มขึ้นนะครับไม่เคยสูงกว่าค่าปกติเลยนะครับข้อที่4นะครับสำคัญมากเลยนะครับคือการลดแป้งกับน้ำตาลที่เกินความจำเป็นนะครับเดี๋ยวนี้นะครับมีการทานน้ำตาลหรือว่าน้ำตาลที่ชื่อว่าไซรัปเยอะมากเลยซึ่งนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทานเยอะจนเกินไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบเนื่องจากมีแป้งกับน้ำตาลเกินความจำเป็น แป้งจากขนมปังนะครับหรือแป้งจากเบเกอรี่ต่างๆรวมกับน้ำตาลที่เรากินทุกวันเนี่ยพอมันเกินความจำเป็นร่างกายนะครับก็จะเกิดการอักเสบเกิดขึ้นแล้วก็กระตุ้นการเกิดคอเลสเตอรอลที่สูงขึ้นในร่างกายนะครับสังเกตไหมครับคอเลสเตอรอลถูกกระตุ้นนะครับจากการกินแป้งและน้ำตาลเกินความจำเป็นผมไม่ได้บอกว่าข้าวแป้งน้ำตาลห้ามกินนะไม่ใช่นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามเรากินเกินความจำเป็นมันกระตุ้นทั้งเบาหวานกระตุ้นทั้งคอเลสเตอรอลสูงและผลสุดท้ายกระตุ้นให้ไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงด้วยครับดังนั้นผมรักคนไทยทุกคนนะครับอยากให้คนไทยเข้าใจเรื่องนี้ว่าไข่เนี่ยคือสิ่งที่คุณทานแล้วปลอดภัยแต่อย่างแรกครับไปเจาะเลือดดูก่อนว่าสูงอยู่ไหมถ้าคอเลสเตอรอลคุณสูงอยู่แล้วการกินไข่เกินกว่าวันละ1ฟองก็จะทำให้สูงเพิ่มขึ้นแต่ถ้าคุณเป็นแบบผมกับแฟนก็คือเราดูแลสุขภาพนะครับอย่างดีคอเลสเตอรอลเราไม่สูงการกินไข่ถือว่าเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมากครับดังนั้นผมหมอทีมนะครับถ้าคุณไม่ได้มีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงอยู่แล้วนะครับสามารถกินไข่ทุกวันได้ครับโดยเริ่มจากวันละครึ่งถึง1ฟองต่อวันครับรักทุกคนนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับหนังสือเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับสุขภาพนะครับผมมีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อนั่งเฉยๆหน้าเด็กซะงั้นถ้าสนใจอยากดูตัวอย่างก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้นะครับหรือใต้คลิปนี้ด้วยคำว่าหนังสือนะครับแล้วเดี๋ยวทีมงานผมจะส่งลิงก์ให้ไปดูนะครับว่าหนังสือเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงมีรายละเอียดมีสารบัญยังไงบ้างรักทุกคนครับแล้วเจอกันใน YouTube Facebook ที่ชื่อเดียวกันครับว่าหมอทีม Dr. Team ครับสวัสดีครับ